เข้าไปในห้องนะนี่กำลังเข้าไปในห้องนะพอก่อน มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม
<laughs> ม
กลับมาที่เดิม
ี
กลับมาที่เดิม
โอ้โห มีห้องน้ำหรู
ไม่ได้ที่เอาเนี่ยจริงแล้วจริงละ
หรูมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาจริงละ ไปจริงๆละ
แล้วโล่งอะไร
นี่ อยู่ในห้องแล้ว
แล้ว
อ๋อนี่มันโรงแรมขนาดห้าดาวเลยนะเนี่ย
ลุงรู้เลยว่าคนกลับบ้านไม่หรือไม่กลับ
เป็นโรงแรมหรูใน
อย่ามั่วนี่บ้านหนู
กลับไม่ค่อยเลิกงาน
เป็นโรงแรมหรูที่
ฮะ
ตุ๋งอีตุ๋งก็ไม่เลิก
สนามบินสุโขทัยเลยมั้งนะ
ไอ้ตุ๋งก็หลวงพ่อมันที่นั่งกินแต่แก
นี่มันเกาหลีเนี่ย
ไม่ใช่
ราดหน้านั่นน่ะหลวงพ่อองค์
นี่บ้านหนู
เออ
ใครเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมานั่นน่ะ
นี่มันเกาหลีเนี่ย
อันนี้ห้องครัว
อันนั้นพ่อพ่อไอ้ตุ๋งอีตุ๋งก็นั่งไอ้ตุ๋งก็ทำงานอยู่
อันนี้บ้านหนู
อืม
บ้านเลย
พวกมันนั่งทำงานกันหมดเลยไอ้ท็อปมันได้ได้ฝากของไง
บ้าน บ้านเลย นี่อันนี้คือบ้าน บ้านย่า
โอ้โหที่นอน
อันนี้หนูใช้รูปภาพ
อืม
อันเนี้ยไม่ได้ใช้รูปภาพ
อันนี้คือรูปภาพ
อ๋อ อันนี้ก็หรูเนี่ยดูที่นอนนี่หรูมากเลยนะเนี่ย
ป้าแดงหนูจะ มืดละ มืดแล้ว
มันจะมืดแล้ว
ดู โอ้ my god ทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย
โอ้โห นี่มันดินแดนมหัศจรรย์นี่นะ
เขาเดินกันแบบไม่ใส่แมสกันเลยเว้ย
ไม่ใส่ไม่มีใครก็ใส่
นี่มันดินแดนมหัศจรรย์นี่นะ
ดูต้นไม้สิ สีม่วงคือดอกอะไรอ่ะเนี่ย เนี่ยหมอกดอกอะไรเนี่ยป้าแดง
ดอกอะไรเอ่ย
บ่ออะไรอ่ะลองลองเดินไปดูดีกว่า ว้าว โอ้ไม่ อย่างสวยเลย
ว้าวว้าว
อย่างสวยเลยอ่ะ
ว้าว นี่มันทุ่งดงดอกไม้นี่นะ
ใช่ อุ๊ย เฮ้ยอะไรช้าลอยขึ้นอ่ะ เฮ้ยทำไมช้าลอยขึ้นนะขนาดนี้เฮ้ยทำไมช้าลอยขึ้นอ่ะ
นี่มันท้องฟ้าสวยงาม โอ้โห มีชายทะเลด้วย
มันอยู่ที่ไหนเนี่ย
โอ้ยตายแล้ว
มันอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่เธอมากับใครเนี่ยทะเลสาบแห่งนี้ ว้าว นี่มันดาวอังคารนี่
ไม่มีหน้ากากอนามัย
ดาวเต็มเลย
ใช้เขาหยิบก็ได้ลูก
เออแม่
ว้าวมันอยู่ไหนที่ไหนแกเนี่ย ว้าวสวยมากเลย ป้าแดงดู
โอ้โหลุงกินน้
นี่มี นี่มียูนิคอร์นด้วย เอ๊ะป้าแดงดูยูในนิคอร์น
ำตานี่จ่ายค่ายาก็ได้แลกตังค์ให้หน่อย
ป้าแดงยู อืม มียูนิคอร์นด้วย
โอ้นี่มันก้อนเมฆหรือม้ายูนิคอร์นเนี่ย
ว้าวมีหัวใจด้วย
ว้าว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 
ไป กลับบ้านละ ขอกลับบ้านแป๊บ กลับบ้านแป๊บหนึ่งพระแดง เย้ กลับบ้านแล้ว โอ้ยแม่เตรียมอะไรไว้ให้เนี่ย ปูน้ำส้มยังไม่กินดีกว่า ไปดีกว่า กลับห้องดีกว่า
โอ้โหหน้าต่างวิวทะเลวิว
ไปห้องแล้วนะพ่อแดง
โอ้โหวิวดีมากเลยอ่ะ
นี่ ห้อง อันนี้คือห้อง ห้องสำหรับ รับแขก
นี่มันห้อง
ไม่ใช่สิอันนี้คือห้อง ห้องหนูอันนี้คือห้องคือห้องลับของหนู
โอ้โหสีชมพูเลย
อันนี้ก็จะเป็นเราจะพาไปห้องอะไรบางห้องหนึ่ง นี่พ่อแดงดู
โอ้โห
สวยไหม
สวยมาก นี่มันห้องพระ
อันนี้คือห้องแม่อ๋อย
นี่มันห้องพระราชาหรือห้องเจ้าชายเจ้าหญิงกันเนี่ย
อันนี้คือห้องแม่อ๋อย
อือหือ
นี่หนูบูชาอะไรไว้ป้าแดงมาดู หนูบูชาไว้นี่ ป้าแดงดูหนูออกออกนอกบ้านนี่ มีบอมปอมด้วย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะป้าแดง ป้าแดง งั้นเดี๋ยวหนูขอ อนุญาตไปเที่ยวก่อนนะ
ได้
ว้าว หนูไปเที่ยวแล้วนี่
โอ้โหนี่มันกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนี่นะ
แป๊บนึงนะคะพ่อแดง
เอาไปให้ เอาไปให้ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้พี่บอมกิน อยากกินอะไรก็ซื้อเอานะ
ขอบคุณค่ะ
ที่สอวาดเขียน เดี๋ยว
เย้ขอบคุณค่ะปานานนี่ปานาน
มีชอบไหม
เจ้าค่ะ ขอบคุณสายังลูก ขอบคุณค่ะ เอาไม่ได้นะ บาร์บี้ที่หนูอยากได้พอดีเลย เย้มีเพื่อนแล้วบาร์บี้มีเพื่อนแล้ว รองเท้าใครอ่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ เอาไปเดี๋ยวเอาแกะแกะตุ๊กตาก่อน
อืม คุย
แล้วก็อย่าไปเอาปลา
น้องเมย์
ตัวเล็กมาก่อน
คุยคุยกับคุยกับคุยกับน้าก่อนนะขอบคุณน้าก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะลูกนะ
จ้า ขอบคุณแล้วป้า
จ้าเดี๋ยวไปไปคุยกับน้าเขาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่
ไปแดง ไปแดงไปแดงคุยด้วย ไปแดงจะคุยด้วย
เอาไปไหนคุยกับใคร
ไปแดงคุยกับป๋า
ฮัลโหลครับ
<laughs>
โอ้ เอาเอา
ไม่ต้อง
เอาไปไหนจะคุยกับหมี
ปลาแดงนี่หนูแกะของเล่นแล้วอันนี้คือบาร์บี้เก่า บาร์บี้ของคนเก่าไม่มีเสื้อผ้า
แม่มันลืมพ่อผมลืมไม่กันพ่อแดงโทรมาคุยคนนี้
ป้าแดง
อ่าหนูไปหนูไปเล่นของเล่นก่อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปจ่ายตลาดก่อนเดี๋ยวไปซื้อของให้ยายก่อนนะจ๊ะ
แดงอะไร
แม่ป๋าแกะให้หน่อย
ลูกพ่อแดงว่าอะไรดูได้คุยพ่อแดง
อะไรป้าแดง
เดี๋ยวไปซื้อของให้ยายก่อนหนูเล่นไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
อันนี้ ป่าที่ให้ของเล่น
โอเคค่ะ
นี่คือป่าที่ให้ของเล่น
โอ้เด็กดีเด็กดีก็ต้องมีรางวัล
สิ่งหมีเอามาให้
ตาป่าน้ำซื้อหรือใครเก็บ
เด็กดีก็มีรางวัล
เขาไม่แจกแล้วเขาซื้อตั้งนานแล้ว
อืม
เก็บซื้อ
อืม
ซื้อไว้ตั้งนานแล้ว
อืม แค่นี้ก่อนนะลูกเดี๋ยวไปซื้อของก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปตลาดก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคนะสวัสดีค่ะ
ป้าแดงบอกว่าป้าแดงไปตลาดก่อน
บ๊ายบาย
อ่าอ่า
ค่ะแค่นี้นะคะ
จ้า